นิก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  คิดให้หน่อยดิ
หนูสวยค่ะ
อะไรดี
ก็สวยไง
ไม่เอา
ก็น่ารัก
อ่า
นี่อะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อผลนะครับ เป็นแคนดิเดตเดือนหมายเลขสองครับ อ่ามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
ค่ะ น้องผลคิดว่าทำไมเพื่อนๆถึงเลือกน้องผลมาเป็นแคนดิเดตเดือนคะ
ต้องไปถามเพื่อนๆดูอะครับ แต่ว่าก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เลือกผมมาครับ
แล้วสุดท้ายน้องผลมีอะไรอยากบอกทุกคนไหม ต่องคิดว่าทำไมเพื่อนๆถึงเลือกต่องมาเป็น แคนดิเดตเดือนประจำปีนี้คะ
แน่นอนครับ หล่อครับ
หล่อครับ หล่อครับ
เดี๋ยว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  น้ำมันไม่แตกใช่ไหม อ่าชื่อเบญญาค่ะเดี๋ยวนามสกุลป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาใหม่เอาใหม่ต้องวายเลยป่ะ อันนี้ค่ะ ชื่อเบญญาค่ะ เป็นแคนดิเดตหมายเลขที่สามค่ะ
น้องเบญญาคิดว่าทำไมถึงได้เป็นทำไมเพื่อนๆถึงเลือกมาเป็นแคนดิเดตดาวประจำปีนี้คะ
อาจจะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะรู้จัก
แล้วก็มีอะไรอยากบอกทุกคนไหม
ก็รักทุกคนค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าชื่อเบญญาค่ะ
เบญญาคิดว่าทำไมเพื่อนๆถึงเลือกเรามาเป็นแคนดิเดตดาวประจำปีนี้คะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะว่า เพื่อนเพื่อนเยอะ
เบญญาคิดว่าทำไมเพื่อนๆถึงเลือกเรามาเป็นแคนดิเดตดาวประจำปีนี้คะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนเยอะ
แล้วก็มีอะไรอยากฝากบอกทุกคนไหม
ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมงาน ราตรีน้องใหม่เฟชชี่ไหมสองพันสิบห้าเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหมอ่ะ เอาใหม่
We'll get it right and we'll be united.